เลยครับไปเลย
ไม่เป็นไรเล่นเลย
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เดี๋ยวให้หน่อยครับ
แค่แต่ โทษนะ
ขอโทษ
ถอยก่อนไหมถอยก่อนถอยก่อนไหม
เฮ้ยนี่
เขาบัมพี่เขาบัมเขาบัม
เอาคำมาโชว์หมดเลยวะ เฮ้ยล่างมาหน่อยล่างมาหน่อยล่างออกมาก่อนล่างมาหน่อยล่างมาหน่อยล่างมาหน่อย ล่างมาหน่อยล่างมาหน่อยล่างมาหน่อย ลากเขามาหน่อยลากเขามาหน่อย
กลับไปเล่นด้วยกันกลับไปเล่น
นี่เอานี่หลุดนี่
พี่เผาอีกแย่พี่เผาอีกแย่
อะ
พี่เผาอีกแย่
นี่หลุดนี่เอานี่ก่อนนี่ก่อน นี่ลากมาลากมาเรื่อยๆบอมมาเรื่อยๆมา ลากมาลากมา เอาไปเรื่อยๆลากมาลากมา
เอาพี่ลอง
ไปลากไปเลยนำไปเลยนำไปเลยลากไปเรื่อย
ขวามือ
ปุ๊บแล้วเล่นเลย
เบาเบาเบา
ๆเฮ้ยเอา
เบา
ชนทำไมอ่ะ มาเตรียมตัว เตรียมตัว
ข้างหลังนู่นไงข้างหลังอ่ะ
ลีออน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 มึงอยู่ใกล้กูไว้ลีออนถ้ากูเรียกก็ไปเลยนะ มา
เออใช่บูมันกิน
มาทุกคนมาเขาเข้าแล้วเขาเข้าแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาโอ้
พอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โหเหี้ยกระตุกสัตว์ เหี้ยกระตุกสัตว์ เอ้าโดนเหี้ยอะไรวะ เหี้ยกระตุกว่ะ
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาอุ้มเพื่อนไป
ปล่อยศพปล่อยศพเลยครับ
ครับออกนะขอบคุณครับออกครับ
ตำรวจมาตำรวจมาไอ้เหนือไอ้เหนือตำรวจมา
ออกนะขอบคุณครับ
ตำรวจมาตำรวจมา
ออกไปนะออกไปนะขอบคุณครับ
เพื่อนเดี๋ยวครับเพื่อน
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมาให้หมดเอาเพื่อนเรามาให้หมดเอาเพื่อนเรามาให้หมด
เพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
ไอ้เหี้ยทำไมมันกระตุกจังวะ ลีออนลีออน
ขับรถกูขับรถแป๊บพี่แป๊บแป๊บแป๊บ
ผมได้ดิผมได้
รถตำรวจที่ครับเนี่ย
ไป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 ออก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  ออกรอเพื่อนเลยไปไปไป
เปล่า
ไม่ได้ตายผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตาย
ไม่จับเขาอ่ะเขาชุบหลังเนี้ย
เออคุณตำรวจทำหน้าที่หน่อย
เนี่ยหัวม่วงๆเขาชุบอยู่อ่ะ
นั่นน่ะเอา
ไหนชุบตรงไหนบ้าง
เกี่ยวอุ้มไปชุบอ่ะ
พูดเป็นเล่น
ได้ไหมได้ไหม
ขอร้อง
มันเฮ้ยมันวางไม่ได้
พี่หนุ่ยนำพาออก
ตมไปแจ้ง
นั่นน่ะนั่นน่ะคุณตำรวจในรูน่ะ
ใช่หมายถึงแจ้งปล่อยขออนุญาตนะ
ครับผม
ไม่ได้
ออกจากพื้นที่ด้วยครับ
คุณตำรวจให้เขาให้เพื่อนเขาออกจากพื้นที่ด้วยดิคุณตำรวจให้เพื่อนเขาออกจากพื้นที่ด้วยคุณตำรวจเห็นไหม
ไล่อยู่เขาไม่ยอมไปเนี่ยไล่กันอยู่
ยิงเลย
What happened ใครไม่สลบก็ออกจากพื้นที่เนาะ
อะไรก็ยิงนั่นแหละ โอ้โหพี่โคตรหน่วงเลยวะ
หน่วงมากเลยเฮียไม่ได้เลยอะเฮีย
ผมกดเพนไม่ลงอ่ะพี่เกือบตาย
กูตีไม่ออกเลยอ่ะเอางี้ดีกว่า
ผมได้อีโมดอยู่สองสามคนเลยเฮียแต่กดเพนไม่ลงเลยดิ
กระตุกมากอ่ะ
ไม่ตรงนี้มันนี่ไงสยามไม่มีเคสยืนยกแก๊งเลยน่ะ
ไหนไม่ต้องตามเขาตามเพื่อนตาม
นะโม
ไปเรื่อยๆล่างมาล่างมา
ฟูเรียฟูเรียอึดอะฟูเรียไปชนเลยกูบาง
โอ้โหพี่เป็นผมโดนพวกเดียวกัน
นะครับ
เอ็งมารัดบางก็ดิเฮีย ถ้ามันจะเอะมาแล้วเราโดนสองคนโดนนะ
พี่บอกให้ผมลงปาดผมลงใส่เลยนะ
ตำรวจมาแล้วป่ะน่ะ
น่าจะมาแล้วพี่ไกลด้วย
ไม่งั้นต้องเล่นสเกลสะกดร้อยเขาออกไปนอกเมืองหน่อย
มันจะไฟแล้วป่ะน่ะ
ไปดูนะ
ลองรถนะครับ
เขาลงแต่เขายังไม่มา นี่ไงเสร็จแล้ว
โอ้
ไอ้มันอุ้มเพื่อนชุบ
โอ้ว้าที่ไหนวะโอ๊ย
วัดจริงวัดจริง
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาอุ้มเพื่อนไป
ครับออกนะขอบคุณครับออกครับ
ตำรวจมาตำรวจมาไอเหนือไอเหนือตำรวจมา
ไปนะออกไปนะ
วาร์ปมาก
ครับนะครับวางศพจ้าวางศพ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 อย่าอุ้มวางศพ
ศพพวกผมอ่ะ
ครับก็ได้ครับก็ตายก็ตายไปครับครับวาง
พวกผมจะชุบอยู่เนี่ย
ชุบไม่ได้นะตำรวจให้ชุบไม่ได้นะให้ชุบไม่ได้นะชุบจับเลยนะตำรวจชุบไม่ได้
อย่าชุบนะอย่าชุบนะ
ชุบข้างหลัง
ไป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 ออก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 รอเพื่อนด้วยไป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 
ผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตาย
ลุงขึ้นรถดิ
เพื่อนชุบจูใจเย็น
ไหนอ๋อ
ไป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 
ออกจากพื้นที่ด้วยครับ
ครับผมครับผมกำลังไล่เพื่อนๆอยู่ไปครับไปไปไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลากเขามาหน่อยลากเขามาหน่อย
ไปเล่นด้วยกันกับ
ดันไปพี่ดันไปดันไป
เขาอีกแก
นี่นี่นี่โหลดนี่เอานี่ก่อนนี่ก่อนลากมาลากมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมา
ใครวิ่งอยู่อ่ะใครวิ่ง
นั่นใครวะ
แค่รถมันบาง
อะไร
รถมันบางมันชนจะพังแล้วเนี่ยรถผมอ่ะ
ไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวกลับไปวนฝั่งนู้นกลับไปวนฝั่งนู้นกลับวนไปฝั่งนู้นให้ได้ไป
ได้ไหมซ่อมได้ซ่อมถ้าเกิดเขาไม่ลงซ่อมถ้าเกิดเขาไม่ลงซ่อม
ปุ๊บปุ๊บแล้วเล่นเลย
มามา
เบาเบาเบา
ชนทำไมอ่ะมามา
คนเราไปไหนคนเราไปไหนไหนมีคนนี้คนเราไปไหน กูถามย้ำแล้วนะเป็นใบเฮียกันน่ะ
ข้างหลังนู่นไงข้างหลังอ่ะ
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น
เลออนอยู่ใกล้กูไว้เลออนถ้ากูเรียกก็ไปเลยนะ
แค่ล็อกรถไม่ได้กดหน่อย
เออใช่บูเมื่อกี้มัน
เออได้แล้วกดกุญแจเอาพี่
เข้าแล้ว
รถไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
พอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวังเพื่อน
ไม่เป็นไรเล่นเลย
ไม่โดน
เกียร์ให้หน่อยครับ
เอ้ยนิวไม่ต้องยุ่ง
โทษนะ ว้าที่ไหนวะโอ๊ย
วัดจริงวัดจริง
สวยพี่คิดแล้วบ้าง
มีตัวปิดปะเนี่ย ทำไมกูตีกูรู้สึกกูตีไม่โดนวะ
หยุดนะหยุดนะครับหยุดนะ
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาอุ้มเพื่อนไป
ปล่อยศพปล่อยศพเลยครับ
ครับออกนะขอบคุณครับออกครับ
ตำรวจมาตำรวจมาไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยตำรวจมา
ออกนะขอบคุณครับ
ตำรวจมาตำรวจมา
ออกไปนะออกไปนะขอบคุณครับ
เพื่อนเดี๋ยวครับเพื่อน
เฮ้ยเอาเพื่อนเอาเพื่อนมาให้หมดเอาเพื่อนเรามาให้หมดเอาเพื่อนเรามาให้หมด
ทำไมกูตีแล้วพลาดจังอ่ะ ไม่เล่นมานานอ่ะ
ดูเพื่อนดูเพื่อน
เช็คยังครบยัง
เลออนเลออน
แป๊บพี่แป๊บแป๊บแป๊บ
แล้วรถตำรวจเฮียคันนี้เนี่ย ขยับออกได้ปะ
ออกรอบเพื่อนเลยไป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 
โอ้โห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  เฮ้ยพี่โจงอยู่ปะเนี่ย
เช
พี่โจงอยู่ปะเนี่ย
ยังอยู่ดิยังอยู่
แต่โคตรหน่วงแคสกระจาย
จริงจริง
อันนี้เขาชนกันแล้วนี่
ลากมาหน่อย
เออเล่ามาเล่ามา
กลับไปเล่นด้วยกันกลับไปเล่นด้วยกัน
นี่เอานี่นี่
เฮียจังหวะเมื่อกี้คือ
ดันไปพี่ดันไปดันไป
ฮะ
เข้าดันไป
เอานี่ก่อนนี่ก่อน
ดันไปดันไปดันไป
เออเขาเข้ามาเขาเข้ามา
นี่ลากมาลากมาเรื่อยๆวางมาเรื่อยๆมา ลากมาลากมา
พอ
เอ้ามีความโชว์ดำด้วย
ดูเพื่อนดูเพื่อนเขาไม่ล่ามสงขาหรอก
ชาร์จชาร์จ
หรอใช่ ABC เหรอ ABC ด้วยเหรอ
อะไร
รถมันบ้า
เฮียตกจัดเลย
ไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยว
โอเค ก็จอดอยู่เนี่ย
กลับไปวนฝั่งนู้นกลับไปวนฝั่งนู้นกลับวนไปฝั่งนู้นให้ได้ไป
ซ่อมได้ไหมถ้าเกิดซ่อมได้ซ่อมถ้าเกิดซ่อม
ปุ๊บแล้วเล่นเลย
มันจะซ่อมเหรอเขาลงแล้วนี่
มา
เบาเบาเบา
ชนทำไมอ่ะ
เอ้ยเขาลงแล้วเขาลงแล้ว
มามามา
คนเราไปไหนคนเราไปไหนไม่มีแค่นี้ คนเราไปไหน กูถามย้ำแล้วนะ มันใบเฮียกันเนี่ย
ข้างหลังนู่นไงข้างหลังอ่ะ
เลออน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 มึงอยู่ใกล้กูไว้เลออนถ้ากูเรียกก็ไปเลยนะ
ได้
มาล็อกรถไม่ได้กดหรอ
เออใช่บูบางทีมันแบบ
มา
เขาจะใส่แล้วนะเขาจะใส่แล้วนะ
เฮ้ยรถไอ้เหี้ย
อะไรวะน่ะ ระวังเพื่อน
ไปเลยครับ
ไม่เป็นไรเล่นเลย
เพื่อนกันเพื่อนเอง
โอ้ยกูแล้วกูตุกกูเล่นไม่ได้เหี้ยตุกจัดกูไม่ทำอะไรเลย
ไอ้นิวไม่ต้องยุ่ง
โทษนะกูตีใครได้วะเนี่ย
ที่ไหนวะ
ตีไม่ได้
วัดจริงวัดจริง
โอ้โหวับวับทุกคน
สวยพี่คิดแล้วมั้ง
มีหมัดสองโดสด้วยนี่ เอ้ย ไอเล็ก
พอก่อนนะหยุดนะหยุดนะครับหยุด
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ตุกจัด
ขอบคุณครับออกนะขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ออกนะออกนะออกนะ
ไอ้เนี่ยตำรวจมา
ออกนะขอบคุณครับ
ตำรวจมา
ออกไปนะออกไปนะขอบคุณครับ
ครับนะครับวางศพ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมาให้หมดเอาเพื่อนเรามาให้หมดเอาเพื่อนเรามาให้หมด
ขอเพื่อนหน่อยครับขอเพื่อนหน่อยเฉยครับ
ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
ดึงเลยดึงตรงนี้แล้วกันดึงตรงนี้ดึงตรงนี้
เช็คยัง
กูเจ้าของรถกูขับรถแป๊บพี่แป๊บแป๊บแป๊บ
เลออน
แล้วรถตำรวจเฮียคันนี้เนี่ย ขยับออกได้ปะ
ไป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 ออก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  ออกรอเพื่อน
ดูเพื่อนนะ
ไป
ไม่อย่างไฟนี้เขาชนะใครชนะปะให้เขาจะนับใครชนะปะพี่
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวให้สายตาสภามันจะเป็นที่สายตาสภา
เอ้ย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 
นอกเมืองทางเดิมนอกเมืองทางเดิม นอกเมืองทางเดิม เนี่ย
เอาเลย
สยามเลยมา
เอาบอลเลยตัวแยกเนี่ยตัวแยกเนี่ย
ล่ากมาหน่อยล่ากมาหน่อยล่ากมาหน่อย
เล่นใกล้ๆกัน เล่นใกล้ๆกัน แต่เป็นกองไว้นะ
นะโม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 
ถอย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 ออกถอยออก
แยกนะ ดูด้วย
ไปลากไปเลยนำไปเลยนำไปเลย
เรานิ่งคันหนึ่งข้างหลังอะใครแคสอะ ขวามือนู่นอะคันนู้นอะใคร หน้าสภารถหน้าสภา แคสว่ะ
พังลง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 
พังแล้วพังแล้ว พังแล้วคันหนึ่งลงแล้ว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  ลงแล้ว
กรุ๊ปแล้วเล่นเลย
เบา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 
เบาเบาเบา
ชนทำไมอ่ะ
ลงแล้วเขาลงแล้ว
มา
รอนะ
มาเต็มตัว
ไหนคนเราไปไหน
เต็มตัว
คนเราไปไหน กูถามย้ำแล้วนะ มันใบเฮียกันนะ
ข้างหลังนู่นไงข้างหลังอ่ะ
เลออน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 มึงอยู่ใกล้กูไว้เลออนถ้ากูเรียกก็ไปเลยนะ มา
ล็อกรถไม่ได้กดหรอก
เออใช่บูบางทีมันบัก
มาทุกคนมา เขาเข้าแล้วเขาเข้าแล้ว
เฮีย
เอาอะไรวะนั่น
พอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อน
ไปเลยครับไปเลย
ไม่เป็นไรเล่นเลย
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เฮียให้หน่อยครับ
แค่แต่
โทษนะ
โทษ
ว้าที่ไหนวะโอ๊ย
วัดจริงวัดจริง
สวยพี่คิดแล้วมั้ง
พอก่อนนะหยุดนะหยุดนะครับหยุด
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาอุ้มเพื่อนไป
ครับออกนะขอบคุณครับ
ตำรวจมาตำรวจมาไอเหนือไอเหนือตำรวจมา
ออกนะขอบคุณครับ
ตำรวจ
ออกไปนะออกไปนะขอบคุณครับ
เช็คเพื่อนเดี๋ยวครับเช็คเพื่อน
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมาให้หมดเอาเพื่อนเรา
บางทีเธอลองใจเย็นแล้วฟังฉันสักนิด
เพื่อนหน่อยครับขอเพื่อนหน่อยเฉยครับ
ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
ดึงเลยดึงตรงนี้เลยดึงตรงนี้ดึงตรงนี้
เช็คยัง
กูเจ้าของรถ
เลออนเลออน
กูขับรถ
แป๊บพี่แป๊บแป๊บแป๊บ
ดูผมด้วยดูผมด้วย
รถตำรวจเฮียคันนี้เนี่ย ขยับออกได้ปะ
ไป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 ออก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 รอเพื่อนเลยไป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 
ลุงขึ้นรถดิ
เพื่อนชุบจูใจเย็น
ไหนอ๋อ
ไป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 
พี่ด้วยครับ
ครับผมครับผมกำลังไล่เพื่อนๆอยู่ไปครับไปไปไป
มานี่มานี่มานี่